ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง จำไม่ได้ วันนี้เพื่อนอัดวิดีโอเป็นครั้ง แรกนะคะ ผู้อาจที่จะที่อายหน่อยนะฮะ <laughs> วันนี้จะมาทำภารกิจ อะไรดี ภารกิจนั่นก็คือหาทงเวลาเรียนแล้วก็ <laughs> บนบ้านประมาณสัก 5 คนก่อนไปแล้วกันเนาะ โอเคเพื่อน ไปกัน เดี๋ยวพิมพ์บอกก่อน ไปกัน เฮ้ย ไปกัน <laughs> ไปหาทุนเรียนกันเถอะ ไปหาทุนเรียนกันเถอะ เดี๋ยวปล้น บ้านต่อ เพื่อนที่ร้านมาสิ เอา บ้านแบบนี้เหมือนจะ เดี๋ยวหาบ้านที่มีคนอยู่ก่อน โอ๊ย มีคนอยู่เปล่า มี เลี้ยงแมวไหม เลี้ยงแมวไหม ไม่ตอบ งั้น เลี้ยงแมวไหม งั้นตอบไปปล้นบ้านเลยแล้วกัน ไม่ตอบ ไม่แล้ว โอเค เดี๋ยวไม่ได้ อย่าให้ เพื่อน ไม่โดนแบนไปแล้วใช่ไหม โอ้ยถึงญาติไม่ปนแล้ว เพื่อน เพื่อน มานี่ เพื่อน มานี่ เปลี่ยน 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 โอ้ยเพื่อน มานี่ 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 เปลี่ยน เลี้ยงแมวไหมฮะ เดี๋ยว ช่วย เย่เอาที่ไม่ได้อะไรเนี่ย เย่ มุมถ่ายรูป ตกใจหมด อุ้ยน่ารักอ่ะ อุ้ย น่ารัก แต่ว่าทำไป อะตอมตับเป็ดจะไม่ได้เป็น ไม่มีทนโยใช่ไหม ไม่ ปนไม่ได้เพื่อน ปนไม่ได้เพื่อน เพื่อน สวัสดี เพื่อนมันปนไม่ได้ มันไม่ได้เพื่อน จะมีปะ นนไหนที่เป็นนนไทยไหมเนาะ ไม่มี มีแต่เต็มไปเลย นี่คือ อัดคลิปมาประมาณ ตามนี้แล้ว อัดประมาณ5 นาที แล้ว <laughs> โอ้ยแล้วเพื่อนต้องหาอีก เอ้า เอ้า แล้วเพื่อนเธอจะไปแต้นตายไหม เพื่อน <laughs> เป็นไร เป็นไร เฮ้ยไปหา เป็นไร แมวทานข้าวโพดได้ไหมเนี่ย ดู ไม่ได้นะ หลุดไม่ได้ เอาตัวเท่า อีก เราอัดคลิปมาหด นี่แล้ว อ่ะฮะใช่ตามนี้เลยเพื่อน คือ มานี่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 เพื่อนมานี่มานี่มานี่ ไปนอนเลยนะ นอนเลยนะ เดี๋ยว รักษาให้ เดี๋ยวรักษาให้ ไม่มีใครรู้ เดี๋ยวรักษาให้ นี่ไง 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 เวียน ไม่ใช่ดิ เพื่อน หายัน หายันเพื่อนอยู่หายัน เอ็ม น่าจะหายแล้วมั้ง อ้า หายแล้ว แต่ว่าวันนี้ภารกิจจะสำเร็จไหมเนี่ย นี่ วันนี้ภารกิจจะสำเร็จไหม เนี่ยตอน เนี่ย พูดแค่นี้ถ้าดันดู แล้วเพื่อนจะเอาตู้เทปอะไร จะตอบได้แค่คำเดียวว่าโอเค อย่างเดียวใช่ไหม ฮัลโหลตื่น อดเกมกันนะ โอเค งั้นจะแจ้งว่าจะต้องไปหาทุนเลี้ยงเอง แล้ววันรอเพื่อนเข้าเกมมาใหม่ มานะทุกคน เออนะ บ้านหลังนี้มีทนอยู่ไหม อะไรแบบอะ หรือว่าตาฝาดไป ไม่แล้วมัน เลี้ยงแมว ไหม เลี้ยงแมวไหม เลี้ยงแมวไหม แมว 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 เลี้ยงแมวไหมฮะ เย่ เย่แต่ว่าตอนนี้คือจะ หอนบ้านใช่ไหม ตีตีตีอะไรเนี่ย ไหนนะ แมวนะ เมื่อไร ตั้งแต่ เมื่อไหร่ ตั้งแต่เมื่อไหร่ เพื่อนตั้งแต่เมื่อไหร่ตอนเหมียวเหมียวไม่เข้าใจเลย เหมียวไม่เข้าใจ เลยอ่ะ โอ้ยเนี่ยเธอเป็นหน้าเนื้อเปิดว่าเรียนไหม อะไร เดี๋ยวเหมียวไม่เข้าใจ เดี๋ยว นุชไม่ใช่เพื่อนเนี่ย ไม่ใช่ นุช ไม่ใช่นุช ทำไมนุชตรงนี้ตึง ไม่ ไม่นุชเหมียวไม่ไปเหมียวจะไม่ไปเหมียวจะไม่ไป เหมียวจะไม่ไปเหมียวบอกว่าเหมียวไม่ไป ไงล่ะ รู้แล้วจะต้องแปลหน้าเป็นอาตมกับเป็ด เต้นใต้อะไรเนี่ย เต้นใต้มัน ไม่จับเราหนึ่ง สอง เหมียวบอกว่าไม่เอา โอเค ลืมไปนี่นะว่าวันนี้ต้องทำภารกิจบนบ้านอย่างน้อยก็แค่หนึ่งทนก็พอแล้วนะ หนึ่งทนก็พอแล้วนะ สรุปเธอภารกิจจะไม่สำเร็จ นุชจะมายินเหมียวทำไม อ๋อจำได้ละ อ๋อเหมียวจำได้แล้ว เหมียวจะ ไม่แล้ว จำได้แล้ว จำได้แล้ว ภารกิจวันนี้จะสำเร็จไหมเนี่ย นี่ถืออัดมา กี่นาทีแล้วเนี่ย อ่ะเด็กแล้ว นู ดมานี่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  มานี่ นู เลี้ยงแมวไหม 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 เสียงอะไรที่ตาแถวเนี่ย เหมียวอายุ7 ขวบเองนะฮะ ไม่ใช่ความจริงอายุ9 ขวบแล้ว นุชฮะ นุช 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 ฮัลโหลนุชตื่นนุชตื่น โอเคมาแล้ว หรือว่านุชไม่ตื่นแล้ว เลี้ยงแมวไหม เลี้ยงแมวไหม เอาได้แค่หนึ่ง คนก็สำเร็จแล้วนะ เย้ ในที่สุดเหมียวพอจะได้มีทุนเรียน เย้ เหมียวหนีทันเหมียวรู้แล้วเหมียวต้องกลายเป็นร่างอาดัมกับเท้า เท้า เท้า อาดัมกับเท้าทอนเหมียว จะต้องได้ผล ขอให้ได้สักล้านนึงเถอะ นี่ผ่านมาหลายชั่วโมงแล้วนะ ไม่ตอนนี้มันไม่เนียน เหมียวตกใจจริงๆฮะ เหมียวไม่รู้ว่าเหมียวจะโดนแบนไหมจะขอให้ภารกิจสำเร็จเถอะ เฮ้ยเหมียว ในความจริงเหมียวอยากปวดหัวนะเนี่ย เฮ้ย เหมียว เหมียวต่อเธอเหมียวต่อทำอะไรติดได้สำเร็จก่อน นะฮะ เอาเหมียว เหมียวติด เหมียวติด ไม่นะ เย้ในที่สุด ในที่สุด ว่าเหมียวได้ พ้นได้นี่ผ่านมา4 ชั่วโมงแล้วเนี่ย เหมียวอยากตุย คือวันนี้จะจบลงเพียงเท่านี้นะฮะ เหมียวเริ่มทนไม่ไหวแล้วฮะ เหมียวจะตุยแล้วฮะ เฮ้ย พอกันเพียงเท่านี้นะคะอย่าลืมกด ไว้แล้วก็กดไลค์นะคะ แต่ถ้าชอบมากๆอย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะปุยปุยฮะไว้เจอกันพรุ่งนี้นะคะ บายฮะ